สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกับสวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ เจ้ากรรมนายเวรจะลงโทษคนที่เขาทำไม่ดีกับคุณในรูปแบบลักษณะไหนในตอนนี้เลยนะคะ ในตอนนี้เลยในปัจจุบันนี้ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของคุณนะคะ ว่าพลังงานในธาตุของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ ว้าว ชัยชนะ Temperance หนึ่งดาบ The Star เก้าถ้วยอุ้ยขึ้น สุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆเชื่อไหมเมื่อกี้แม่หมออัดไปแล้วนะคะ แต่พอดีแม่หมอตั้งนาฬิกาปลุกลืมค่ะ แล้วนาฬิกาปลุกคลิ้งตัดไปเลยค่ะ แต่ไพ่รอบนี้เปิดมาคล้ายเมื่อกี้มากเลยค่ะ มาก แต่ไม่เยอะแต่ก็มีส่วนมากนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ อยู่ในช่วงที่โอ้โห คุณมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณไม่ห่างเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะอะไรนั่นก็คือบุญกุศลที่คุณได้ทำนะคะ บุญกุศลที่คุณได้ทำได้สะสมบารมีได้สร้างมานะคะ เป็นเกราะป้องกันให้ชีวิตคุณช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้กระทำมาตั้งเนิ่นนานนะคะ เกิดผลแล้วนะคะ เกิดเม็ดผลที่คุณหว่านเม็ดอะไรไปนะคะ เกิดแล้วนะคะ แต่เป็นเม็ดผลที่ดีมากๆ นั่นก็คือเม็ดผลข้าวโพดที่อุดมสมบูรณ์อยู่ได้ชั่วกับชั่วกันนะคะอุ้ยดีใจด้วยนะคะแม่หมอดีใจด้วย สิ่งที่คุณเฝ้าเพียรภาวนาทำดีมาตลอดทั้งชีวิตคุณ เกิดผลแล้วนะคะ เพื่อนๆเกิดแล้วค่ะ ค่อยๆขยับขยายขึ้นเรื่อยๆโอ้โหสุดยอดทำต่อไปค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ บทคาถาที่คุณสวดให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับตัวเองให้กับครูบาอาจารย์ทำต่อไปนะคะ บทสวดมนต์บทนี้นะคะ เป็นบทที่ดีที่คอยคุ้มครองและก็ปกป้องคุณนะคะ ให้คุณมีสติปัญญา ให้คุณมีพลังบุญกุศล ให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ แล้วเป็นพลังที่แบบว่าสามารถที่จะทำให้คุณมีสติปัญญานะคะ ยิ่งคุณปฏิบัติในคุณงามความดีสุดยอดของความสุดยอด ช่วงนี้คุณเป็นคนที่พูดจริงทำจริงพุ่ง เป็นคนที่ไม่คิดพิจารณาอะไรนาน เพราะว่าอะไรคุณมีสัญชาตญาณที่ผ่านการกรองจากอะไรหลาย ๆ อย่าง ในอดีตของคุณคุณอาจจะผ่านกับสังคมผู้คนหลากหลาย ทั้งหน้าตาทั้งสังคมอะไรดีเต็มไปหมดโอ้โห สารพัดบุคคลที่คุณจะผ่านมาในชีวิตนะคะณปัจจุบันนี้คือคุณนะคะได้เข้าใจบริบทอะไรหลาย ๆ อย่าง คือพลังงานของคุณรอรับความอุดมสมบูรณ์นะคะรอโอ้โหสิ่งไหนที่คุณรออยู่เงินทองใช่ไหมคะเงินทองหน้าที่สุขภาพคุณรอรับได้เลยนะคะ สิ่งที่คนได้ลงทุนในการทำความดีกำลังจะเกิดขึ้นถ้าใคร รอคนรักคู่ครองเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเมื่อไหร่นะเคยหรือเคยทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองเคยเป็นคุณแม่แยกจากคุณสามีหรือคุณจากคุณสามีที่ทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันนะคะ เขาจะมีโอกาสกลับมานะคะ กลับมาแล้วเขาจะเข้าใจชีวิตเช่นเดียวกัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกันอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วแต่ว่าคุณจะให้อภัยให้โอกาสกันไหมเท่านั้นละค่ะ แต่คนที่ยังไม่เจอคู่นะคะ หรืออยากเจอคู่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะมีเข้ามาแน่นอนไม่ต้องเบื่อไม่ต้องเซ็งนะคะ คนรักคู่ครองจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณบุญกุศลสิ่งที่คุณได้ทำความดีงามนะคะ การที่คุณได้ปฏิบัตินะคะ ย้อนกลับมาหาคุณตอบแทนคุณงามความดีที่คุณกระทำนะคะ ว้าว สุดยอดมากค่ะ แล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยแล้วกันนะคะ พลังงานดีอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก เจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะลงโทษคนที่คิดไม่ดีคิดทำร้ายคุณเนี่ยค่ะ แบบไหนนะคะ โอ้โห กระจก อุ้ย กรรมคือการกระทำน่ากลัวจริงๆหนีไม่พ้นจริงๆ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตนจริงๆนะคะ ใครไม่เชื่อนี่รอรับได้เลยนะคะ โอ้โห โอ้ ไอ้ยะ <laughs> แม่หมอ กรรมจะลงโทษคนที่ทำไม่ดีนะคะ คิดไม่ดี ทำร้ายคุณอย่างไร กรรมตัวนี้นั่นก็หมายถึงการกระทำค่ะ การกระทำของตัวบุคคลท่านนะคะที่กลั่นแกล้งให้ร้ายว่าร้าย ขัดขวางธุรกิจ ขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองของคุณ ขัดขวางการทำความดีของคุณ หรือเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ แต่เขาจะเจอกรรมของตัวเองเล่นงานแบบไหนนั่นแหละคะ <coughs> กรรมตัวนี้ก็คือ เขาให้พิษร้ายกับใครสิ่งนั้นก็จะสะท้อนกลับเลยค่ะ เขาไม่อยากเห็นคุณเป็น The Sun ใช่ไหม เขาไม่อยากเห็นคุณเจริญเติบโตใช่ไหม เขาขัดขวางทุกวิธีทางกลั่นแกล้งสารพัดทั้งมนต์ดำทั้งทำสารพัดเพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณตกต่ำให้คน มองคุณไม่ดี ให้ชีวิตคุณพังเหมือนอย่างที่เขาเป็นนะคะ ให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต ให้คุณทุกข์ทรมาน ให้คุณไม่ประสบผลสำเร็จหน้าที่การงานทุกอย่างเลยค่ะ โอ้โห ชั่วชั่ว ขอโทษค่ะ อย่าถือสาแม่หมอนะคะ แม่หมอตรงเกินไปค่ะคำพูดไหนไม่ดีผ่านนะคะ เพื่อนๆผ่านนะคะ ขอโทษขออภัยที่พูดไม่เพราะนะคะ ใส่อารมณ์เกินไปค่ะ <laughs> คือเห็นพลังงานแล้วคือ โอ้โหทำได้ยังไงคะเพราะอะไรรู้ไหม เขาทั้งให้ร้ายว่าร้ายเล่นมนต์ดำตกทำให้คุณตกเป็นเหยื่อทำให้ชีวิตของคุณทุกข์ทรมานมาเนิ่นนานค่ะ เนิ่นนานมากๆ เพราะอะไร เพราะความอิจฉาค่ะ อิจฉาที่คุณมีความเข้มแข็ง อิจฉาที่คุณมีคนที่มีเมตตาต่อให้คุณนะคะ จะโดนทำร้าย จะโดนกลั่นแกล้ง จะโดนให้ร้าย จะโดนทำให้คนเข้าใจผิดสารพัดแต่สิ่งหนึ่งที่คุณมีคือ คุณยังมีความเข้มแข็ง คุณยังมีความกล้าหาญ คุณยังมีจิตใจที่เมตตา คือ สิ่งที่คุณให้นะคะ คุณไม่ถือสาเหมือนคุณไม่ถือสาคนที่สติสตังไม่ดีนะคะ รู้ว่าเขาทำนะคะ รู้ว่าเขากลั่นแกล้งถามว่าคุณทุกข์ไหมคุณทุกข์คุณทุกข์เพราะคุณมีความทุกข์อยู่แล้ว ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความทุกข์แต่คุณเข้าใจบริบทของคำว่า ปล่อยวางเข้าใจบริบทของคำว่าการกระทำใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น คุณก็ทนมาตั้งเนิ่นนานนะคะ กว่าคุณจะมีวันนี้ กว่าคุณจะเข้มแข็งได้ขนาดนี้ เพราะพลังงานของคุณนะคะ เข้มแข็งอย่างเดียวกล้าหาญอย่างเดียวไม่พอคุณ balance ชีวิตได้ดีมาก แล้วที่สำคัญนะคะ คุณยังเป็นคนที่มีเมตตาแล้วที่สำคัญค่ะ คุณไปที่ไหนใครๆก็ต้อนรับแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เหล่าวิญญาณหรือเจ้ากรรมนายเวรที่ เขานะคะได้รับบุญกุศลจากคุณนะคะนั่นหมายถึง ทุกอย่างที่คุณได้กระทำไปนะคะ คุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อนก็จริงนะคะ แต่คุณเป็นคนอารมณ์ร้อนมีเหตุมีผล แล้วมีเหตุมีผลของคุณนะคะ ก็คอยเตือนสติ คุณเคยเตือนสติกับบุคคลท่านนี้นะคะ เคยเตือนเคยบอกกล่าวเขาให้เขานะคะ อยู่ในศีลธรรมอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรัก เรื่องที่เขาไม่จริงใจ เรื่องที่เขานะคะ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้นะคะ ไม่ได้ผลหรอกค่ะ เพราะอะไรคนที่เขานะคะ ไม่เชื่อในเรื่องแบบนี้นะคะ ต้องปล่อยให้เขาไปเผชิญเอง ต่อให้เราชักแม่น้ำทั้งห้ามาเตือนสติเขานะคะ เขาก็ไม่สำนึกหรอกค่ะ คนที่จิตใจไม่เปิดในทางรับความดีนะคะ ต่อให้เราเตือนให้เราบอกเขาขนาดไหน เขาก็ไม่เชื่อค่ะ เขาอาจจะหาว่าเราจุ้งจ้านกับชีวิตเขาอีก เพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำปล่อยให้เขาไปเผชิญเองค่ะ ในเมื่อเราหวังดีเราบอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกรรมที่เขานะคะ จะได้รับเอง เพราะอะไร เพราะโชคชะตาของเขาได้ตกอยู่ในสภาพนี้นะคะ ตกอยู่สภาพที่ เป็นผู้ถูกกระทำนะคะ จากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นนั่นก็หมายถึง เขาใช้เวทมนต์คาถาอันใดที่กลั่นแกล้งคนอื่น สิ่งนั้นก็สะท้อนกลับหาเขาอยู่ตอนนี้ค่ะ เพราะพลังงานของคุณเป็นพลังงาน The Sun แล้วนะคะ The Sun ขึ้น2ใบนะคะ นั่นก็หมายถึงคุณได้ผ่านความเจ็บปวด คุณได้ผ่าน เรื่องเลวร้าย การเข้าใจผิด มีผู้คนเข้าใจผิดเพราะการกระทำของเขานะคะ เขายุแยงให้คนเข้าใจผิดคุณในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ ตอนนี้ดวงชะตาของคุณได้เปิดนะคะ ได้เปิด ได้หลุดพ้นจากจุดนี้ แต่คนที่ได้รับกรรมตัวนี้ต่อไปก็คือตัวเขาค่ะ กรรมคือการกระทำนั่นก็หมายถึงเขาใส่ร้ายป้ายสีคุณอย่างไร สิ่งนั้นเขาก็ได้รับเต็มๆเลยค่ะ ถ้าเขาเล่นในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งนั้นก็ย้อนกลับหาเขานี่แหละค่ะ เจ้ากรรมนายเวรที่เกิดจากผลของการกระทำที่เข้ามาย้อนทำร้ายเขาเอง เพราะว่าอะไร เขาไม่ได้สะสมบารมี แต่เขาสะสมกรรมให้กับตัวเองค่ะ เขากรรมตัวเอง เอากรรมตัวเองไปโยนให้คนอื่น แล้วพลังงานของคุณมีพลังงานของพุทธคุณบุญบารมีที่คุณสะสม คอยปกป้องคุ้มครองสิ่งนั้นก็ต้องย้อนกลับไปหาเขา เขาก็จะตกเข้าไปอยู่ในสภาพอดีตเช่นเดียวกัน อดีตเขาเป็นอย่างไร อดีตเขาทำแบบนี้กับทุกคน ทำให้คนอื่นเครียด ทำให้คนอื่นบ้านแตกสาแหรกด้วยเรื่องความรัก ทำให้ทุกคนนะ เขารักกันดีๆก็เข้าใจผิด ทำให้เขาแตกแยกกันอย่างนี้นะคะ เขาทำธุรกิจดีๆก็ไปกลั่นแกล้งเขาอย่างนี้นะคะ ทำให้เขาไม่ประสบผลสำเร็จ คือด้วยความที่เขานะคะ รู้นะคะว่าจุดนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เขาห้ามกิเลสตัวเองไม่ได้เพราะอะไร เพราะสิ่งที่คุณมีนะคะ เขาคงจะหมั่นไส้หรือว่าเขาคงจะคิดว่ามีด้วยหรือคนที่ดีเกินไป คือคนที่อิจฉาคนนะคะ คนที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าไม่ได้ เขาก็จะมีพลังงานที่รู้ผิดชอบชั่วดีแต่ทำไม่ได้ ห้ามกิเลสตัวเองไม่ได้ เขาก็จะทำในสิ่งนั้นค่ะ กิริยาท่าทางเขาก็จะแสดงออก แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาได้กระทำนะคะ ได้มีผลกับชีวิตเขานะคะ เขาจะสำนึกได้หรือไม่ได้นั้น ก็แล้วแต่สิ่งที่เขากระทำไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วนะคะ หน้าที่ของเราคือปล่อยวางให้อภัยค่ะ แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวตัดสัมพันธ์นะคะ ตัดสัมพันธ์ทางการที่ไม่ผูกเวรผูกกรรมต่อกันค่ะ แต่ถ้าคุณจะ หยิบยื่นความช่วยเหลือ ถ้าไม่เหนือบากหัวแรง <coughs> แต่ถ้าคนแบบนี้นะคะ <coughs> ถ้าเขาเจออยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ถ้าเราเข้าไปนะคะ เขาไม่ได้คิดว่าเราหวังดีหรอกค่ะ เขาจะคิดว่าเราไปซ้ำเติมเขา อย่ายุ่งเลยดีกว่าค่ะ เพราะพลังงาน แตกต่างกันมากนะคะ โอ้ ท้องร้อง ท้องร้องแล้ว มาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกแล้วก็เตือนอะไรนะคะ อิสระ ว้าว อุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกว่าคุณนะเป็นแมวเก้าชีวิตนะคะ เป็นแมวเก้าชีวิตนั่นก็หมายถึง ไม่ว่าคุณจะเจออะไรในอดีตนะคะ ในอดีตคุณเจออะไรมาเยอะ คุณผ่านความเป็นความตายมาเยอะค่ะ แต่คุณรอดได้ตลอดทุกครั้ง โอ้โห สุดยอดนั่นก็คือบุญบารมีนะคะ บุญบารมีที่คุณทำค่ะ คุณแคล้วคลาดตลอดค่ะ สิ่งที่คุณทำนะคะ สะท้อนมาปกป้องคุณในยามที่คุณตกทุกข์ได้ยาก ในยามที่คุณนะคะ โดนเล่นงานจากคนที่ไม่หวังดีกับคุณเมื่อกี้นะคะ เขาอาจจะเล่นงานคุณทั้งที่ด้านที่เป็นมนุษย์หรือด้านที่มองไม่เห็นทำไมพลังงานเขาถึงต้องเจอชะตากรรมหนัก เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเขารู้ทุกอย่างแต่เขากระทำคนเราเมื่อรู้ทุกอย่างเมื่อรู้กฎของกฎแห่งกรรมรู้ผิดชอบชั่วดี แต่ยังกระทำหนักยิ่งกว่าคนที่ไม่รู้อีกนะคะ นี่แหละค่ะแล้วที่สำคัญนะคะ ท่านอยากบอกว่าวาจาของคุณช่วงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ จะพูดจะทำอะไรให้ระวังด้วยนะคะ เพราะว่าพูดดีก็เป็น สิ่งที่ดีกับเรา แต่ถ้าเราเผลอพูดไม่ดีสิ่งนั้นก็ไม่โอเคนะคะ นี่แหละค่ะสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ จงพูดแต่สิ่งที่ดีๆ ขอพรนะคะ ขอพรภาวนา นึกถึงแต่เรื่องที่ดีๆ แล้วชีวิตของคุณนะคะ จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วที่สำคัญช่วงนี้คุณได้รับอิสระนะคะ ได้รับอิสระให้กับชีวิตของคุณได้ประสบผลสำเร็จ อยากทำอะไรทำเลยนะคะ ช่วงนี้แต่ขอให้สิ่งที่คุณทำจงอยู่ในสติปัญญา จงอยู่ในความหนักแน่นจงอยู่ในคุณงามความดีนะคะและลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมี เกิดได้ก็ดับได้ สุขได้ก็ทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรขอให้มีสตินะคะ แล้วสิ่งนี้นะคะจะทำให้คุณดำรงชีวิตนะคะ ได้อย่างปลอดภัยทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่า ทุกคนไม่ว่าจะทำดีหรือทำไม่ดีล้วนแล้วแต่ผลเป็นผลสะท้อนกลับเข้าหาตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นจงทำ อยู่ระหว่างกึ่งกลางของความดีและไม่ดีไม่ต้องยึดติดทั้งสองอย่างนะคะ ไม่ใช่ว่าช่วงนี้แม่หมอทักมาว่าดวงเราดี เราเหลิงก็ไม่เอานะคะ เพราะว่าเราจงมีสติยิ่งช่วงนี้เราชีวิตเราดีเรามีความสุข เรายิ่งไม่ประมาทนะคะ เรายิ่งต้องสะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรจงมีสติทำอะไรจงรู้จักคำว่าพอค่ะ พอนั้นเมื่อมีคำว่าพอนะคะ เราจะมีความ อิ่มเอิบในจิตใจ เราจะมีความที่รู้ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ห้ามตัวเองได้ในการกระทำทั้งดีและไม่ดีค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พลังงานสุดยอดมากค่ะ เป็นพลังงานที่ได้รับ สิ่งดีๆจากสิ่งที่คุณทำบุญกุศลหน้าที่การงานการเงินนะคะ ช่วงนี้คือสุดยอดมากค่ะแม่หมอดีใจด้วยค่ะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรัก แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ แม่หมอขอบคุณมากๆที่ดูโฆษณาแล้วก็ Super Thanks ที่ส่งให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สิ่งไหนที่ให้แม่หมอมาขอให้คุณได้กลับคืนเป็นเท่าทวีคูณนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะอ๋อถ้าเสียงเบาแม่หมอต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พูดเหมือนกระซิบกระซาบเพราะที่นี่ประมาณตี 2นะคะ แม่หมอกำลังเตรียมตัวไปทำงานค่ะเพื่อนๆ ช่วงบ่ายๆแล้วจะกลับมานะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ